มีคนจริงปะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อุ้ย อุ้ยกดผิดกดผิด เขาลงแล้วเราก็ลง ลงพี อุ้ย คนจริงว่ะ เปิดมาก็ด้วยหมัดอะ อุ้ย มาอีกแล้ว ขอเราอย่าเจอกัน อุ้ยพี่พี่จะโหดไปไหนวะ มีอีกไหม ฉันได้ยิน ได้ยินเสียงคนข้างๆพอดี อืม ทำไมยาเยอะจังเพิ่งลงเมื่อกี้เอง อ่ะ เก็บหมดเก็บหมด อันนี้ ใช้ได้เลย อันนี้คือ อุ้ยอุ้ย ถ้ากดค้างแล้วมันกระจายอ่ะ
Double kill.
มาดิ อืม เมื่อกี้ใช้สกายอยู่เลย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไหน
Triple kill.
คนดูทนดูไปก่อนนะเรายังยิงหัวไม่เป็นอ่ะ ไหน ขอซ่อมก่อน เฮ้ย หมดแล้วมั้ง อยากได้ตังค์อีกสี่ร้อย ตรงนั้นใช่คนปะ ไม่ใช่ เก็บหมดไม่สน กินได้ไหม กินได้ ลงไปข้างล่างดีกว่า อุ๊ย ไหน คนจริงเหรอ ไหนวะ เป็น อ๋อ อันนี้ปืนอะไรอะ หยิบมาเมื่อไหร่วะเนี่ย ขอลองยิงหน่อย
Quadra kill.
โอเค จะไม่เล่นปืนนี้ละ มีให้เปลี่ยนนะ อุ้ยมีคนยิง ต่อ
Dominating.
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้มาพร้อมกัน
Unstoppable.
อันนี้อะไรอะ ไอ้บอลเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ ท้องฟ้าสวยอะ มาครั้ง โอเค กอซ่า เก็บหมด อันนี้ใช้ได้ยัง จริงๆอยากได้วิ่งเร็วทั้งหมดนี่ พอวิ่งเร็วแล้วมันสนุกดี ไปนู่นดีกว่า ดูดิ ตอนนี้วิ่งอย่างเร็วเลย ได้ไม่คุ้มหรอกมั้ง ขี้เกียจรอ ไปดีไหมไม่ไปหรอก เข้าดีวะ
Rampage.
อืม เป็นหนึ่ง ตรงนี้ก็มีศพเยอะนะ เราไปดูโรงงานดีกว่า เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอ๋อ เอ้ยไอ้ตัวนี้อะ ให้เขายิงกันอยู่ ยิงไม่โดน อุ้ยข้างหลังน่าจะมันกว่า นี่ไง ยิงโดนไหมก็อีกเรื่อง เอ้ยตายดิ ไม่ตายกันแล้วแต่ เฮ้ยทำไมฉันยิงใครไม่ตายเลยวะ เฮ้ยวิ่งไปไหนกัน <laughs> เอาดีจะยิงไม่โดนยิงไม่ตายสักทีเลยหรอ
Killing spree! Killing spree! Killing spree!
จริงนะคุณน้อง
Killing spree!
เฉย อยู่ๆก็อ๋อนี่ไง
Killing spree!
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยจะตายจริงจะตายจริง เฮ้ยอย่าพึ่งดี อ่าอุ้ยเอาไงดีว่าเริ่มลน เอาดี เสื้อเหลืองไปไหน นี่โดนแย่งใช่ไหม
Killing spree!
นางเสื้อเหลืองไปไหน เอ้า
Killing spree!
กี้น่าจะมีอีกตัวหนึ่ง นี่ ยิงไม่โดน ไม่มีใครรู้หรอก
Killing spree!
ใช้ให้มันหมดเลยแล้วกันไหนๆก็จะจบแล้ว นี่ไงตัวหนึ่ง
Killing spree!
กลัวมากกลัวอีกคนหนึ่งเป็นคนจริงมาก เอ้า แล้วคนที่ใช้บัตรอะ
Killing spree.
โทรศัพท์เครื่อง อืม บวกแปดสิบสาม